ตอนนี้กำลังแก้คาวนะครับผมต้องแก้คาวนะครับก่อนกินลาบปลานะครับผมเอานะครับผม
แก่ข่าวอยู่บ่
เออแก้คาวนะครับผมเอาซนก่อนไม่มีใครซนด้วยครับผม
ต่อไปเราก็จะได้กินลาบปลากับเชฟอ๋องก็บอกพออีกตัว
ป๊า ด เฮ็ดเป็นตาแซ่บอยู่เนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เอาเอาเอาก่อน
กินข้าวนำกันพบกับช่องช่างภัทร Channel ทีมงาน
เจ้าไปเบิ้งเองเลยไป
Barber Shop ครับผม
เอ้ยเจ้าขี่รถเข้าไปเบิ้งเลยไป
สำหรับคลิปนี้ เรามาทำอะไรกินกันครับผม
ลาบปลาครับผมลาบปลา
ขี่เข้าไปเห็นบอลเรียบทางด่วนนี่บ่
ลาบปลา
เรียบทางด่วนเจ้าเบี่ยงซ้ายไปเลยเข้าไปเลยไหม
ลาบปลาไอ้ ปลาไอ้ปลาตะเพียน
เข้าใจไหม
ปลาตะเพียนปลา
เออเอารถ
ปลาสร้อยปลาตะเพียน
ให้เจ้าไปเบิ้ง
อันนี้เรามา
ท่านเจ้าเอาน่ะเดี๋ยวไปเอาคอปเปอร์เขาเรียกคอปเปอร์
ฝีมือช่างอ๋อง Channel
อันสามฟุตครึ่งนะคันพับมาน่ะผีหนาผี
สุดยอดนะครับวันนี้สุดยอด
หกฟุตหนาผี อันนี้พัน
นี่ครับ
วันนี้ทำแบบสุดฝีมือเลยครับวันนี้
เอา เอาแบบไหนเอาพันหาหรือพัน
ลาบปลาตอนเย็น
หาฟุตมันมีหาฟุตหกฟุตมันมันมีหาฟุต
ลาบปลาสูตร
สามฟุตครึ่ง
สูตรบ้านๆครับบ้านๆ
เอาหากับพันสี่
อันนี้สูตรอะไรครับเนี่ย
เกือบพันหาแหละ
สูตรยโสสูตรบ้านๆเลย
สูตรยโส
หาพูดละ
อ๋อง Channel
เออ
โชว์ฝีมือให้กิน
เอามาเจ้าเสียใจได้ป่ะเนี่ย
วันนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
สกายอยู่ติ
อืม
เอากาฟักเนื้อปลาแล้วก่อนเขาซอยเนื้อปลามาแล้วเขาก็ฟัก
มันนอนมันนอนในสองอ่านเลย ท่านเอานะเมื่อเดี๋ยวเขาจะบอกจะช่วยบอกจะช่วยอัน
ฟักไว้
มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้
เอา จองไว้ข่อยเนี่ยเดี๋ยวข่อยเอาเงินให้เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันพี่น้อง
สั่งมาเลย
เออบอกคนนั้นแต่เราเอามาลงให้
อืม
เขาฟักปลาแล้วแล้วแล้วเขาก็
บอกแล้ว
อาจจะไปล้วนน้ำน้ำเดือดนะครับ
ไปแล้วจะได้จะเอามาอีก เดี๋ยวก็โทรบอกให้น้ำมันเอามารับ
เอาเขาฟักปลาให้มัน ไอ้
ถ้าจะเอานะเออเอาเอาคันที่เนาะ หาฟุตเนาะ
ก็ละเอียดหรอกครับแต่ว่า
หาฟุตโอเค
ฟักสักก่อน
พันหกฟุตอ่ะพันเจ็ด
ฟักให้มันแบบ พอประมาณนี่แหละ
เกิดเป็นเจ็ดสองร้อยเลย
แล้วก็จะไปล้วนน้ำน้ำน้ำร้อนน้ำเดือด
สามร้อยเออ
จะค่อยเอามาปรุงเครื่องครับเพราะตอนนี้เขาฟักก่อน
เอามาเอามาเบิ้ง ของข่อยของข่อยมันเป็นแค่
ซับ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 
โอ้มันเย็น
แหมมือคือไวแท้สับ
อ่า
อันนี้พี่น้าพี่
สับ ไม่ต้องให้ละเอียดนะครับ
โอ้ย
จะเป็นใยใยแบบคล้ายๆเหี่ยว
ฝักแบบเพราะโคโลคิเลนี่แหละโคโลคิเล
เขาไปทายมาให้เบิ้งว่ะ
ดังไฟก่อนดังไฟก่อน
พอคนลงมานี่สองลำรถน่ะเต็มอีเล่เลย
ดังไฟก่อนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวตั้งน้ำเดือดๆก่อนไฟก็ดับแล้ว
พอเห็นคนยังได้อยู่โอ้ยเงินข่อยโอ้ตายนี่บ่พออยู่เด้อสิ้นเดือนก็บ่เอานี่ตายห่าเบิดพอดี
โอเคตอนนี้เรามาใส่เครื่องปรุง
เราต้องไอ
ใส่เครื่องปรุงอะไรมั่งครับเนี่ย
จะมีข่ากระเทียมแล้วก็พริกแล้วก็เกลือตะไคร้
นี่เครื่องปรุงนะครับ
ต้มน้ำซุปเราเพื่อที่จะรวนเนื้อปลาของเราให้มันหอมเราต้องเอา เอาเครื่องพวกนี้ต้มก่อนให้น้ำเดือด ค่อยเอาเนื้อปลาไปรวน
แสงอาจจะมืดๆจักหน่อย บ่ค่อยสว่าง
มันจะได้หอมหอม ต้องใส่เครื่อง
ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องด้วยเด้อ แสงอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
ไอ้ที่นอนที่เบิ่งให้กูน่ะผ่าน ทุกมื้อนี่ยังใส่ได้คือเก่าอยู่
นั่นเหรอ
เออนั่นดีสุดดีอีหลีนั่นของแท้เลย
ว้ายจะเป็นยังนี่เจ้าคนกลับบ้านบ่น่ะ
เครื่องปรุง
บ่ได้ขนขายต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เราค่อยเอาเนื้อปลา
บอกตามได้เมียยาหัวได้
เอาเนี่ยปลามาล้วน ล้วนแล้วก็ค่อยเอาเอาไปปรุง เราต้องต้มเครื่องก่อนให้น้ำเดือดก่อน
นี่ก็ต้องต้มเครื่องก่อนนะครับ
อืม
สูตรยโสธร
ถ้า คันคันล้วนน้ำเปล่าน่ะมันสิบ่หอมเราต้องล้วนกับน้ำ ที่มีเครื่องพวกข่าตะไคร้ กระเทียมพริก
อืม โอเคครับผม
เดี๋ยวไปตะไคร้ก่อน
แสงมันอาจจะมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องก็ต้องกราบขออภัยไว้หน่อยเด้อ ไฟบ่ค่อยสว่าง ต่อไปครับผม
เราก็ซอยซอยผักไว้นะครับ ซอยว่าผักไว้ถ้าใส่ลาบ
นี่ใช้ผักที่ยังมั่ง
มีต้นหอมผักชีแล้วก็สะระแหน่นะครับนะ
ต้นหอมผักชีสะระแหน่
เออไว้จะโรยเวลาเราปรุงเสร็จเราก็โรยผัก
เด้อพี่น้องวิธี
ใส่
การปรุง
ท่านนั้นมันสิบ่แซ่บได้ครับ
ถ้าบ่มีผักมันก็สิบ่หอมนะครับเด้อ นี่
โอเค
ตอนนี้แก้หอม
แก้หอม
พ่อครัวมันก็จะน็อกซีนีมาแล้วครับพี่น้องบักนาวพร้อมเด้อ
จับ
บักนาวพร้อม มีบักนาว หยิบตอนเราปรุง อันนี้เตรียมไว้เฉยๆครับ เวลาเราปรุงเราค่อยใส่เด้อครับเด้อ มีบักนาวมีผัก
อันนี้คือ
ตอนนี้เราก็ใส่ข้าวคั่วใส่พริกผงใส่ผักไปแล้วนะครับ
แต่ก็ขั้นลัดขั้นตอนไปก่อน
เออ บานกะมีบักนาวลงไป บีบลงไป
มาดูวิธีปรุงครับผม
โอ้ย <laughs> ลงไป นี่ กะคนนะครับคนให้มันใส่เข้ากัน
โอ้โห
ลาบสุกหรือครับบ่แม่นลาบดิบลาบเป็นลาบสุกครับลาบล้วน
จะแซ่บเด้อพี่น้อง
โอ้ยหอมจนทวนว่ะ
ลาบล้วนครับผม
ตอนนี้กำลังแก้คาวนะครับผมต้องแก้คาวนะครับก่อนจะกินลาบปลานะครับผมเออนะครับผม
แก้คาวอยู่บ่
เออแก้คาวนะครับผมเอาซนก่อนไม่มีใครซนด้วยครับผม
ต่อไปเราก็จะได้กินลาบปลากับเซฟอ๋องกับฟอยตัว
ป๊าด เล็กเป็นตาแซ่บเด้อเนาะพี่น้อง
กินแล้วก็แซ่บแล้วเนาะบ่กินมาเด้อมาเด้อครับเด้อ
โอ้ นี่เป็นตะบาดคอครับแต่
เอาเว้ากับพี่น้องหน่อยติ
อืม กำลังปลากำลังเฮ็ดอยู่ครับผม
มากินนำกันเด้อ
กุ๊ก กุ๊กก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเมาแล้วเดี๋ยว
ไม่ได้เม
เมา
ผมเป๊ก
า
แล้วติ
ก่อนนะ เมาก่อนแล้วครับผม
โอ้เมาซะแล้ว
เมาเป๊กหน่อย
จะจะได้กินยามใดไปพุ่นปลาพุ่นเนี่ยปลาไปเบิ่งปลาโอ้ตดได้เก็บ
ยังไม่ได้เมาหรอก
แก้คาวเด้อพี่น้อง ตอนนี้ต้องแก้คาวก่อน <laughs> ทำไมแก้คาวมันจะบ่แซ่บ อ้าเลย
ไปรู้อยู่ว่าใครนะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมพบกับ
บ่สมบ่เปรี้ยวบ่หยังเลย
ช่างภัทร Channel ทีมงาน Barbershop ครับผมฝากช่องด้วยนะครับผม
พอดีพอดี
เด้อบันเดอร์พี่น้องเสร็จเรียบร้อย
มาแล้วเนาะเขากันครับ
กินข้าวน้ำกันแซ่บ
ไม่จ่าย
ๆลาบปลาเด้อพี่น้อง มือแรงมือค่ำ
ขนาด
อืม แซ่บอยู่บ่
กินเหล้าเข้าไปแล้วจักอะไรกินข้าวก็บ่แซ่บ
แถวบ่แซ่บติ
บ่กินก็บ่บ่คือ